เข้าพิธีหมั้นตามประเพณีลาว ธัญญ่าอาสยาม โล่เศรษฐี สปป.ลาว พร้อมประกาศตั้งท้องได้สามเดือน เข้าพิธีหมั้นตามประเพณีลาว พร้อมประกาศตั้งท้องได้สามเดือน ธัญญ่าอาสยามเข้าพิธีหมั้น อาโล่ เศรษฐีลาวสุดเรียบง่าย พร้อมประกาศตั้งท้องลูกคนแรกได้สามเดือนแล้ว ถือฤกษ์ดีฤกษ์มงคลในวันนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าพิธีหมั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับนักร้องสาวลูกทุ่ง ธัญญ่าอาสยาม กับแฟนหนุ่มอาโล่ เศรษฐีเมืองลาว หลังสะใภ้ขอแต่งงานสุดโรแมนติก เนื่องในวันครบรอบหนึ่งปีเต็ม โดยบรรยากาศงานหมั้นของสาวธัญญาและอาโล่ จัดขึ้นแบบเรียบง่าย บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น มีเพียงญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย และเพื่อนพ้องคนสนิท ร่วมเป็นสักขีพยานรักของทั้งคู่ ทั้งนี้ในงานของคู่บ่าวสาวป้ายแดงยังได้ประกาศข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ว่าสาวธัญญ่าสยาม ได้ตั้งท้องลูกคนแรกอายุครรภ์สามเดือนแล้ว พร้อมเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยในท้อง ที่ทำเอาว่าที่คุณแม่ตื้นตันจนน้ำตาคลอ ส่วนที่ต้องปิดเป็นความลับ เพราะทั้งสองครอบครัวมีความเชื่อเรื่องเคล็ดลับ ด้วยวันนี้เป็นวันดี เป็นโอกาสที่เหมาะสม จึงอยากจะแจ้งข่าวกับทุกคนเพื่อให้ได้ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ธัญญาเผยว่าหลังจากนี้จะจัดพิธีฉลองวิวาห์และเชิญเพื่อนๆ ทุกคนมาร่วมเติมเต็มโมเมนต์ความสุขกันอีกครั้ง ขณะที่แฟนๆก็ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมาก